สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นขนมวาดรูปนะครับ ชื่อว่าเกม Intelling Intelling Miss อะไรไม่รู้เลยครับไปมาแกะกันเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าแกะแกะโอ้โห ได้แล้วครับทุกคน เปิดมาด้านนี้สิ นี่นะครับนะ เดี๋ยวผมไม่เอาดีกว่า ดัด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 อันนี้นะครับผม ไอ้นี่เป็นสิ่งที่ผมเก็บไว้นานนาน เอานี่ออกก่อน มันคือแม่เหล็ก ใช่ มันคือแม่เหล็กผมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันติดแน่นจัง อ่ะก่อนที่จะไปทำอะไรผมขอเอาอันนี้ไปทิ้งก่อนครับ ดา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  ดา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  เอาอะไรออกมาให้หมดก่อนนะคะ เขามีแม่เหล็กมาให้เพิ่มอีกสองอัน งั้นผม เฮ้ยทำไมนี่แข็งจัง อันนี้คือ นี่นะผมจะวาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันวาดไม่ได้ เดี๋ยวนะ หมึกหมดเหรอ หมึกน่าจะหมดนะครับ อืมหมึกน่าจะหมดแหละ อ่ะงั้นผมขอไปเปลี่ยนอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เปลี่ยนหมึกมาแล้วครับแต่ขอเออแต่ขอไม่เอาหมึกให้ดูแล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวมีสปอนเซอร์เฮ้ นะครับปะอันนี้นะ ได้อยู่ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ผมจะวาดรูปที่ทุกคนอึ้ง ว่าเฮ้ยวาดไปได้ไงแต่แป๊บนึง เออลบได้ลบได้เออยังดียังดีกว่าที่ลบไม่ได้นะ โอ๊ยอ๋อ เอ้ยไม่ใช่สิขอเอานี่ลบก่อน มันดำจัง นี่ครับ เดี๋ยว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 ตายแล้วทุกคนตายแล้ว ถ้ากดลบอันนี้มันจะหายได้ไหมน่าจะไม่หายนะ ขอเปลี่ยนสีหมึกแล้วกันนะครับ นี่นะครับสำหรับสีหมึกอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ นี่จะมารีวิวที่วาดรูปหรือมารีวิวสีอันนี้กันแน่เนี่ย นี่นะคะสำหรับสีเหมือนกันผมอาจจะเออวาดไม่ค่อยสวยนะคะถ้าแบบนี้แต่ถ้าสมมติวาดในกระดาษผมน่าจะวาดสวยขนาดนี้เออมากกว่านี้แหละ เดี๋ยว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 ระบายสีบอล แต่ผมคิดว่า มันไม่สมมันไม่ มันไม่ค่อยดีเลย สำหรับผมแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะสปอนเซอร์ที่ให้ผมมาได้รีวิวนะ จะรู้ เออเออจะลบจะลบจะลบ ลบอุ้ยลบได้อยู่ ได้ เมื่อไหร่จะวาดเสร็จครับ เส้นตรง คืบคืบ เฮ้ยโอเค ผมจะไม่วาดรูปแล้วนะครับผมจะลองเขียน A B C ดูเอ้ยก็ไปถึงของเราดูว่ามันจะเขียนได้ไหม แล้วก็ แล้วก็จะได้ฝึกด้วยว่าตัวเองจะได้ไหม เดี๋ยวสิต้องให้ตรงช่องเหมือนคัดลายมือภาษาจีนเลย เฮ้ยนี่มันกอไก่ถึงฮอนกฮูก เยอะนะ อ่ะ A B C D E โอ้ยเขียน C P D P B E F G ผมคิดว่าผมไม่วาดดีกว่าเพื่อความสบายใจของเอ่อคนคัดนะครับผม คนคัดเป็นใครน่ะหรือ มองดูจากหน้าตาก็น่าจะรู้นะครับผม อืมวงกลม โสปีตู้จี้เฮ้ไม่เคยเรียนคำนี้ ถ้าสมมติ ครูภาษาจีนผมสอนนะเขาจะสอนประมาณเขียนภาษาจีนมันจะเป็นหนังสือเป็นช่องๆแบบนี้เลยครับประมาณนี้นะแล้วก็เขาก็จะมีช่องเหมือนอันนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยพวกช่องแบบเนี้ยอันเนี้ยจะใหญ่กว่าเอออันเนี้ยก็ใหญ่ประมาณนี้เลยครับ แล้วแล้วเขาก็จะใช้สกรีนสี่เหลี่ยมแบบนี้อ่ะเขาจะทำสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็เขียน ตัวอักษรภาษาจีนแต่ตอนนี้ขอลบไอ้ไอ้สี่เหลี่ยมที่เขียนก่อนเดี๋ยวเขียนให้ดูใหม่ เดี๋ยวผมขอลบก่อน อ่ะใช้นี่เป็นไม้บรรทัดไปก่อนแล้วกันนะ นี่อุตส่าห์ใช้ไม้บรรทัดนะนี่นะ นี่นะครับก็สี่เหลี่ยมประมาณนี้แล้วเขาก็จะสอนเขียนว่ามันเขียนยังไงจะทำไปทีละขั้นตอน เนี่ย เขาก็จะมีสองช่องแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะเขียนเป็นประมาณแบบ เออประมาณนี้แหละแต่ผมขอเขียนภาษาจีนใหม่ โอ้ตกใจ ต้องขอขอบคุณสี่สิบซับมากเลยนะครับที่จริงมันก็สี่สิบซับนานแล้วแล้วเลยนะแต่ ที่จริงอะผมต้องทำคลิปขอบคุณแต่ลืมนะครับไป งั้นผมก็จะวาดเออเขียนภาษาจีนแบบเนี่ยนี่ใช่ไหมเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วเขาก็จะเขียนว่าเขียนยังไงว่าแบบอย่างแบบ แบบนี้ใช่ไหม ประมาณเนี้ย นี่แหละครับประมาณนี้ H E แล้วก็เออสระข้างบนแล้วก็ I นะครับทุกคนอาจจะเห็นกลับด้านนะครับน่าจะเห็น คำที่สองก็แบบสิบก็ได้ไหม ไอพินอินี้ ผม นี่ผมเขียนนี่นะครับผมไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรจำไม่ได้ โอ้ อืม อ่ะเขาก็จะเขียนให้ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้กระดานคิดว่าเริ่มเละแล้ว ปิดมือกันเดี๋ยวหมึกหมด เดี๋ยวหมึกแห้งหมด แล้วก็ถ้าสมมติเออครูเขียนแบบนี้ให้เสร็จใช่ไหมครับแล้วเราก็เห็นบรรทัดพวกนี้ไหมครับบรรทัดพวกนี้ อืมบรรทัดพวกนี้ครูเขาก็ให้เขียนแบบว่า เอ้ยไม่ใช่แบบนี้สิ เนี่ยเขียนแบบนี้แหละครับแบบนี้เนี่ยแบบแบบเนี้ยแบบนี้นะครับ เลยตรงนี้ อ่ะตรงนี้นะแล้วก็เขาจะเขียนเป็นบรรทัดเป็นบรรทัด ประมาณนั้นเลยเหรอ นี่มาสอนภาษาจีนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้งั้นผมลบให้หมดก่อน เราไม่ว่าจะโซ่ที่ที่โอ้ลาลาฟีเวอร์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 โอ้ชีโอ้ชีโอ้ stop stop ลองดูซิเขียนได้ไหมไม่ได้เลยเฮ้ยอ๋อ เอามาดิ ถ้าสมมติผมตรวจการบ้านนะวันนี้วันที่สิบหก อ่า พรุ่งนี้ก็ส่งวันที่สิบเจ็ด อ่ะเดือนนี้เดือน กุมภาก็ต้องเขียนย่อนะครับเนี่ย ดูเขียนให้ดูแล้วกันว่าเขาเขียนกันยังไงนะ เออเวลาไปก็เดินในโซเจ อืมอ่ะ ปีนี้ปีหกสี่เอ้ยหกห้า นี่นะครับนี่เขาเขียนประมาณแบบนี้ใช่ไหม อาริยาริโตโปโต ยังนะ แล้วเขาก็จะมีพวกแบบเขียนหนึ่ง อาจจะเหมือนเลขเจ็ดนิดนึงเขียนหนึ่งก็ว่า คำง่ายๆนะ one เขาก็จะสอนเขียนประมาณนี้แหละ เขียนห้าคำนะ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ นี่แหละครับนี่แล้วก็ ตีตรงนี้ อ่ะนี่นะ ครูแล้วก็ปกครองนะครับทุกคนอาจจะไม่เห็นเขียนไม่ชัดนะ ครูก็ลายเซ็นครูอะครับก็ขีดไปมั่วๆ ของปกครองก็ แบบนึงนะ อ่ะของปกครองก็แบบ อ่ะนี่แล้วกันนะของเขาก็จะประมาณนี้แหละครับ อันนี้ อันนี้ไม่มีความหมายนะครับอย่าไปเขียนที่ไหนนะ ห้า นี่ห้ามไปเขียนที่ไหนนะครับที่ผมแกนี่เฉยๆนะ จุ๊บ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 เนี่ย ที่จริงอ่ะเขาก็ ถ้ามีให้เขียนอีกนะครับ เนี่ยเขียนประมาณนี้เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะ ให้เขียนความดีข้างล่างอีกอันนึงนะครับ ว่าเราทำอะไร แล้วก็เพื่อ ถูบ้านพวกนี้ แล้วก็เขียนชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เขียนชื่อภาษาอังกฤษ เดี๋ยวยกชื่อตัวเองมาก็ได้ โอ้โห ดูนี่สิครับ ดูนี่สิครับ อ่ะ พอเขียนชื่อเสร็จปุ๊บยังไม่หมดนะครับก็ต้องเขียนเลขที่ด้วยเลขที่เท่าไหร่ อ่ะยกตัวอย่างเลขที่ผมเลขที่สิบสี่ปุ๊บปุ๊บก็แค่นี้ครับ อืม ก่อนที่ จะทำอะไรต่อ ลบครับไม่รู้ว่าจะเขียนทำไมนะลบลบลบอือหือเต็มหน้าจอแน่สีสีดับสีสีเทา อี ถ้าสมมติใครอยากมาติดตาม TikTok ผมก็ติดตามได้เลยนะครับชื่อ TikTok ชื่อว่าออโต้คนหล่อ ชื่อผมเอง เป็นหน้าฮยอนจินวง Stray Kids นะครับ หน้าผมน่าจะไม่อยากมีใครมาติดตามอ่ะ งั้นคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกระโดดเอ้ยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยให้ออโต้คนหล่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ก็ไปแล้วครับบาย